สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวมหาสารคามเขต 5 ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่อำเภอชื่นชมอำเภอเชียงยืนอำเภอกันทรวิชัย ตลอดจนตำบลลาดพัฒนาและตำบลท่าสองคอนทุกท่าน กระผมทนายบุญธร อุปนันท์เบอร์ 17 ผู้สมัครสสจากพรรคแทนคุณแผ่นดิน เป็นลูกเป็นหลานชาวไร่ชาวนาจากอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม พ่อแม่เป็นคนยากจนแต่มีความพยายามดิ้นรนต่อสู้ จนเรียนจบชั้นมศ.5 จากโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันประกอบอาชีพทนายความและเป็นอาจารย์ที่สถาบันไวท์เฮอริเทจ งานทางด้านสังคม เป็นอดีตเลขาธิการมูลนิธิรักแผ่นดินไทย และปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานมูลนิธิรักแผ่นดินไทย งานทางด้านการเมือง เป็นเลขาธิการ พรรคแทนคุณแผ่นดิน ด้วยความมุ่งมั่นสร้างสรรค์สามัคคีทำความดีแทนคุณแผ่นดิน กับผมจึงขออาสาเป็นทางเลือกใหม่เป็นทางสายใหม่ของพ่อแม่พี่น้อง ขอเป็นผู้แทนของท่านในสภา ทำหน้าที่ออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ สะท้อนปัญหาและเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของท่านต่อรัฐบาล โดยพรรคแทนคุณแผ่นดิน มีนโยบายสนับสนุนปลดภาระดอกเบี้ยด้วยการมีธนาคารคนจนเพื่อช่วยเหลือเรื่องหนี้สินเกษตรกรและผู้ยากไร้ด้วยระบบสหกรณ์ พ่อแม่พี่น้องครับวันที่ 3 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ กาเบอร์ 17 ทั้ง2ใบ เพื่อกำจัดผู้แทนนายทุนหุ่นกระบอกพัฒนาคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ 3 กรกฎาคมกาเบอร์ 17 เลือกทนายบุญธร อุปนันท์เป็นผู้แทนเขต 5 มหาสารคาม